โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ อยู่ผมปอนนะครับ วันนี้ผมมีรถมารีวิวอีกแล้วครับผม คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ เอฟ แปดสอง อ่ะนะครับ คันนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดสอง นะครับ เป็นไงครับ สวยปะครับ ผมว่าสวยอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดสอง นะครับ อ่ะ อันนี้ผมไม่มีเข็มไม้นะครับ เพิ่งลบตัวเกมออกครับ แล้วก็ทำใหม่หมดเลย โอเค เราจะมาขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดสอง ครับ โอ้โห ใช้ได้เลย เหยียบ เออ เหยียบ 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 จังหวะนี้เหยียบ ต้องเหยียบ โอ้โห อ่ารถเบรกไม่อยู่ โอ้โห แรงเกิน เดี๋ยวผมจะเอาไปแต่งนะครับ ทำคลิปทีเดียวเลย ขี้เกียจทำคลิปแยก เดี๋ยวผม ผมขับก่อนแป๊บนึง โอเค บี เอ็ม ดับเบิลยู แปด เอ้ย บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดสอง ลืมชื่อรถ โอ้ ไปครับ ลองขับดู โอเค ผมจะไปร้านแต่งข้างหน้าเลยนะ รถว่ารถใช้ได้อยู่อะ ใช้ได้อะ สวยด้วย บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดสอง โอเค เอาไปรถยกอะ เฮ้ย เดี๋ยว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 นะ เอามา โอเค ให้กดตัว ซี นี่ว่ะ ไม่น่าทำไมมันยกขึ้นรถอะ ไม่รู้จะ จะแต่งได้ไหมร้านนี้ ผมว่าของแต่งเพียบอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ แต่งไม่ได้ เอ้ยเข้าอู่ไม่ได้ พูดผิด โอ้จบเลย ผมต้องไปแต่งร้านเดิมประจำ ขาประจำ ไป ผมขอ มาร์คแผนที่ก่อน อย่าแค่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดสอง มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย อะไรครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์อีกนะครับ ตอน ตอนนี้ไม่ได้ไปสนามบินนะ โอ้ย ตัดหน้าได้ไงวะ ผมไม่อยากเสียค่าซ่อม โอเค เป็นไรอะ คุณหมอ มาเก็บด่วน อะไรครับ โอ้ย อะไรเลยเกอไม่รู้มันจะของแต่งเยอะปะครับ ต้องลองดู
Man, you got off lucky, homie.
อะไรเลยเกอเลยเกอไม่แต่งอย่างแรงฮะ ไปไปเลยเกอพอดีอ่ะ ไม่ ไม่ค่อยแรงมากอ่ะ พอดีเลย โอ้ไปเลย อ่า เกือบเกือบ ถึงแล้ว อู่ประจำ เฮ้ย สวยอยู่นะ โอเค โอเค คันนี้สวยอยู่ คันสีขาวอะ อะไร
What's wrong with her now?
บี เอ็ม ดับเบิลยู F แปดสอง M สี่ โอ้ มา มาดูของแต่งครับ ใส่ให้สุดครับ
I'll put it like this. It ain't gonna rust, okay?
โอเค อันนี้ด้านหน้านะ ด้านหน้ารถกรอบด้านหน้า ผมไม่เอาอะ เอานี่
That's a beauty right there.
สวยกว่าเยอะ อะไร
That'll boost the torque.
อันนี้ท่อรถ เอาแบบไหนดีวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเอาแบบนี้ อันนี้สวยอยู่ อันนี้ข้างหน้ากระโปรง ผมไม่เอาอ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่าสวยกว่าเยอะ อันนี้แต่รถไม่เอา ไฟ ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างนี้ ใต้ท้องรถอ่ะ ไฟใต้ท้องรถ เอาเป็นสีนี้ก่อน อ่ะ เอาสีนี้ เข้ากับสีเหลืองหน่อย ป้ายทะเบียนผมจะเอาเป็นสีดำแล้วกัน นี่คืออะไรเนี่ย ใส่ไปเลย มีอะไรให้เราใส่ไปให้หมดเลย อ๋อ อันนี้ผมเอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน แบบไหนสวยวะ เอาแบบ นี้แล้วกัน
Now that's a custom job.
สวยดี อันนี้ใส่ปะวะ ใส่ไหมเอ่ย จะใส่ดีไหม ไม่ใส่ดีวะ อันนี้โหลดเตี้ย เอา เอา สุดเลยโหลด
It'll be like driving on velvet.
เตี้ย ไปครับ ไปต่อ ไม่มี อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ อันนี้ก็ไม่อะ อ่ะ เอาไปเถอะ โอเค ใส่อะไรใส่ให้หมดเลยเงินเราเยอะ ใส่ไปเลย
Now you've got some juice.
อันนี้ล้อ ของแต่งเยอะอยู่นี่ ไม่เอาอะ ผมใช้ได้เลยเนี่ย ของแต่งโคตรเยอะเลย นี่คืออะไรวะ นี่ไม่รู้ ผมไม่รู้นะ ผมไม่แต่งอะ อะไรผมไม่รู้ ไหนวะ ลาย ลายล้อไปไหนวะ ทำไมไม่เห็นลายล้อวะ เดี๋ยวผมขอหาลายล้อกัน แป๊บนึง อันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้ผมไม่เอาผมหาลายล้อก่อน นี่มันคืออะไรวะ หรือเราต้องเปลี่ยนล้อวะท่านผู้ชม ในกระจก อืม ไม่ ไม่ใส่ก็ได้ สีอะ สีไม่มี ผมดูแล้วสีไม่มี เยเค มาแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดสอง โอ้โห โคตรเท่เลย โอ้แรงกว่าเดิม โอ้ย บิดบิด ขับเซครับจังหวะนี้ โอ้ แรงกว่าเดิม โอ้โห ดูไฟด้านล่างโคตรสวย ทุกคนไปขับกัน เอาเดี๋ยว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  โอ้โห ท่อ เอเค มีไฟออกมาว่ะ เอ้ย เกือบชน โอ้ ไปเลยไปเลย แรงชิบหาย โคตรแรงอ่ะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยรถเสียหลัก รถเสียหลักเอ้ย โอ้โห สุดยอด แรงสุดยอด แค่มันเสียหลักหน่อย ไปแล้ว ว้าย เฮ้ย รถไม่เสียหลัก รถผมมันเสียหลัก โอเคครับ มีเพียงเท่านี้แหละครับ รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย
In only inches.
โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยครับ อย่าลืมซ่อมรถก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีรถมารีวิวอะไรอีก อย่าลืมกดติดตามชมนะครับ ขอลาตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย